สั้นเรื่อง เมื่อฉันออกไปซื้อขนมตอนกลางคืนกับเพื่อนอีก กับเพื่อนอีกหนึ่งคน จะเป็นยังไงแล้วไปดูกันเลยค่ะ Let's go โอ้ย ท้องร้องเลยเหรอ นี่ก็เพิ่งกินข้าวไปเมื่อคืนเอง โอ้ย โอ้ยไม่ไหวแล้ว หิวข้าว จะเป็นลมปะเนี่ย พี่หนูหิวข้าวอ่ะ ก็ออกไปกินข้าวไม่ได้แล้ว รู้ไหมว่านี่เป็นเวลาอะไร เวลาอะไรเหรอพี่ หืม วิ เวลาอะไรอะพี่ ก็ตีสามไง โอ้ มีแต่ห้องเราอะที่สว่างอย่างเดียวห้องพ่อกับแม่มืดตึ๊ดตื๋อเลย แล้วจะออกไปกินข้าวก็ไม่ได้ด้วยอ่ะ ร้านทุกร้านเขาปิดหมดแล้ว โธ่ แต่มันมีร้านหนึ่งนะ ที่ยังไม่ปิดน่ะ ร้านอะไรอ่ะ มินิมาร์ทไง ยังไม่ปิดเลยอ่ะ เราก็ปั่นมอไซค์ไปร้านเขาไง จะดีเหรอ ดีสิ ไป ไปกันเถอะพี่ หนูหิวจะเป็นลมอยู่แล้วอ่ะ ดูดิ ลองฟังเสียงท้องหนูร้องดิ โครม โครม โอ้ย ท้องร้องดังไปปะเนี่ย จะว่าไปพี่ก็หิวอยู่เหมือนกันอ่ะนะ ก็ใช่ไหมล่ะ พวกเราสองคนอ่ะกินข้าวน้อยไปหน่อยอ่ะ เฮ้ย อยากกินให้หนังท้องตึง หนังตาฉันจะได้หย่อนเร็วๆสักหน่อย หนังตาฉันไม่เห็นจะหย่อนเลยเนี่ย ติดเกมเฉย ไป ไปก็ได้ เสี่ยงชีวิตหน่อย มันถึงขั้นเสี่ยงชีวิตเลยเหรอพี่ มันก็เสี่ยง มันก็เสี่ยงไหมล่ะ พอดูดิ บ้านเรามันก็แบบพื้นก็เป็นไม้ แค่เหยียบปุ๊บ พ่อกับแม่ แล้วก็ลืมตามาด้วยแสงสว่าง แล้วก็ไปตีเราถึงห้อง เอ้ย แค่คิดก็น่ากลัวแล้วว่า เราต้องค่อยๆไปใช่ไหมนี่ โอ้ย แต่ก็หิวอะนะ มันก็ไม่ได้อะสิ ต้องทนความหิวก็ไม่ได้ ก็ต้องออกไปกินเลยอะ ก็ใช่ไงพี่ โอ้ หิวข้าวแล้วเนี่ย เราค่อยๆออกไปข้างนอกกันไหม อืม ปิดไฟห้องด้วย เดี๋ยว เผื่อพ่อกับแม่จะมาดูบ้านห้องเรา เผื่อว่าพวกเราอ่ะนอนกัน แล้วก็เอาทำทำลายหลักฐาน เอาพวกหมอนข้าง เรามีหมอนข้างสองอัน เอามาวางไว้คู่ๆกัน แล้วก็ห่มผ้าห่มทับไว้เหมือนเราคุมโปงอ่ะ นั่นแหละ พ่อกับแม่จะได้เชื่อว่าเรานอนกัน เออ ใช่ใช่ใช่อะ เรียบร้อยแล้วใช่ไหม ใช่ ปิดไฟหน่อย อืม น่าปิดไฟเลยอะ มันน่ากลัวมากพี่ เออ เปิดเถอะ อืม ใช่ ให้เหมือนว่าเราลืมปิดไฟก่อนนอนก็ อืม ไปกัน โอเค ค่อยๆเดินนะ เพราะว่าพื้นมันทำมาจากไม้ ใช่ อุ้ย อะไร ช็อกโกแลต มันยังไม่หลับ มันยังอยู่ตรงนั้นอยู่ อย่างน้อยมันก็ไม่ใช่หมานะ ถ้ามันเป็นหมาป่านี้มันเห่าเรียกพ่อกับแม่มาดูแล้วเนี่ย เออ ใช่ใช่ใช่ ถ้าแกร้องอีกแล้วก็ แกจะอดข้าวแน่ อ้าว กลัวแล้วกลัวแล้ว ไม่เห่าแล้ว เอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ร้องแล้วไม่ร้องแล้ว เออ ดี เดินไปเถอะ ไป ไปกัน แล้วเราไม่ใส่รองเท้าไปหรอ แล้วก็ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยสิ เห็นอย่างเงี้ย เออ ก็ได้ เปลี่ยนเสื้อผ้าหน่อย ปล่อยมือฉันได้แล้ว โอ้ย เปลี่ยนเสื้อผ้าให้มันดูเหมือนเด็กแถวบ้าน อืม ชุดนี้เป็นไง เออ สวยสวยสวย พี่จะเปลี่ยนแล้ว เออ เปลี่ยนเถอะ เปลี่ยนเสื้อผ้า นี่ เป็นไง เท่ปะล่ะ เออ เท่ก็เท่ ไป ไปกันเลย อย่าเสียงดังนะ ไม่งั้นพวกเขาตาสว่างแน่ เออ โอเค พี่ ดูดิ ตรงข้างๆบ้านมี ยู เอฟ โอ ด้วยอะ อย่าไปทำลายมันเถอะ หุ้ย พี่ค่อยๆขับได้ไหมอะ หนูกลัวเสียง ช่างมันเถอะน่า โอ๊ย เหมือนปั๊มน้ำมันเลย แต่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เกือบควบคุมรถไม่ได้แล้วเรา โอ้ย ลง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  โอเค อุ้ย นั่นน้าเหมียวเหรอน่ะ ไม่ใช่ หนูรู้นะว่านั่นใครอ่ะ นั่นเป็นน้าของน้าเหมียวอีกทีนึง แต่เขามีชื่อด้วยนะ ชื่ออะไร ชื่อป๊อป ป๊อปเหมียวอะ เรียกง่ายๆ สวัสดีครับคุณป๊อปเหมียว นายคือเด็กที่ชอบมาวนเวียนซื้อขนมตอนตีสามใช่ไหมล่ะ เออ ใช่ครับ ทำไมเหรอ เอ๊ะ อะไรแดงๆตรงเสื้อน้าเหมียวอะ หรือว่าน้าเหมียวเป็น ไม่ใช่น้าเหมียวดิ หรือว่าป๊อปเหมียวเป็นวันนั้นของเดือน เฮ้ย ไม่ใช่ ป๊อปเหมียวเป็นผู้ชาย ตรงที่มันเป็นสีแดงๆอ่ะ มันเป็นเครื่องประดับเสื้อผ้าเฉยๆ ไม่ก็กางเกงในของ <laughs> ป๊อปเหมียวก็ได้ แล้วป๊อปเหมียวต้องการอะไรครับ บอกมา ป๊อปเหมียวรู้นะว่าพวกหนูจะมาซื้อขนมที่นี่ เฮ้ย ป๊อปเหมียวอย่าบอกพ่อกับแม่ผมนะครับ ถ้าป๊อปเหมียวบอกพ่อกับแม่ผมแล้วก็ป๊อปเหมียวโดน ไม่บอก แต่ที่รู้คือฉันมีขนมห่อสีแดงที่พวกนายต้องการด้วยนะ รู้ได้ไงอ่ะ พวกเราอยากได้ขนมห่อสีแดงพอดีเลย แต่มีราคาด้วยนะ ราคาอะไรเหรอครับ ป๊อปเหมียว หรือว่าจะต้องแลกกับชีวิตด้วย หึ ผมจะได้กินก่อนตาย เฮ้ย ไม่ใช่ ตังไงล่ะ ราคาสองร้อยบาท เฮ้ย พวกเราไม่มีตังจะจ่าย ซื้อที่มินิมาร์ทถูกกว่าที่ป๊อปเหมียวให้มาอีก โอ้ย ยินดีต้อนรับสู่มินิมาร์ทค่ะ ครับ แล้วมีขนมถุงแดงไหม นี่ไง เอาไหม เอาสิคะ ชึบ อ่ะ ไปคิดเงินดีกว่า เป็นซาลาเปาแดง แต่ว่าเขาชอบเรียกกันว่าขนมแดง ขนมสีแดงอ่ะ เออ แต่จริงๆแล้วมันเป็นหมั่นโถไม่ก็ซาลาเปาเนี่ยแหละ ซื้อมาหลายอันด้วย นี่ไง อ่ะ เอาไปกิน โห เมื่อกี้พี่กินไปแล้วชิ้นหนึ่ง น่ากินจังเลยอ่ะ อืม อร่อยด้วยอ่ะ เห็นไหมล่ะ ซื้ออย่างอื่นอีกไหม ไม่เอาหรอก กินแค่หมั่นโถก็อิ่มแล้ว โอ้ ไปดีกว่า โอ้ กลับบ้านกลับบ้าน ลืมมอไซค์หรือเปล่าพี่ เอ้ย ตกใจหมดเลย นึกว่ามอเตอร์ไซค์หายไป โอ้ย โอ้ย นึกว่ารถขับไม่ได้ ไปกันดีกว่า ว้าว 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 ไปกันดีกว่า ชึบ ว้าย ผิดที่ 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 ผิดทาง ออกลงรถ ลงรถ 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 ไปกันดีกว่า อิ่มแล้วหนังท้องตึงหนังตาก็ต้องหย่อน ใช่แล้วพี่ อืม ไปไหนมา ฮะ เออเออ ชิปปิงแล้วไง ฉากจบที่หนึ่ง โดนแม่ตีกลางตอนตีสาม ปั๊บกลับมาที่เดิม อุ้ย อย่าบอกนะว่า ใช่แล้วล่ะ ตอนแรกเราขับมอไซค์เสียงดังไปหน่อย จริงด้วยสิ ไม่น่าใช้มอเตอร์ ไม่น่าใช้มอเตอร์ไซค์ไปเลยอะ ก็บอกแล้ว แม่เราอะมันจำเสียงมอเตอร์ไซค์บ้านเราได้อะดิ เห็นอย่างนี้ น่ากลัวไหมล่ะ ความจำแม่ของเราตอนซื้อของ ได้ได้แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่ความจำแม่เราตอนที่พวกเราทำผิดหนึ่งพันหกร้อยล้านล้านเปอร์เซ็นต์ โห แม่เรานี่มันความจำดีจริงๆเลย ขึ้นสิพี่รออะไร มันขึ้นไม่ได้ อ้าวเหรอ โห แย่ชะมัดเลยอะ จะเอาไงดีอะ ไม่รู้เหมือนกัน นี่ไง เราก็อุ้มนายไปได้ อ่ะอ่ะอ่ะอย่างนั้นมันจะดีเหรอ ก็ใช่ไง แปะแปะแปะลง ลง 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 เห็นไหมล่ะ มอเตอร์ไซค์อะเสียงเบาจะตาย พูดผิดหรือเปล่า อุ้ย ไม่ใช่ จักรยานอะเสียงเบาจะตาย รอบนี้เราเก็บตังค์จากห้องแม่เรามาได้ ไหนดูซิแล้วเราจะลองเอามาซื้อ เออขนมแดงที่ ป๊อบเหมียว ให้หรือเปล่า ป๊อบเหมียวขา มีอะไรเหรอ ขอขนมแดงหน่อยค่ะ หนูเอาตังค์มาแล้ว อ่ะ นี่จ้ะ เอาไปแบ่งกับ เอาไปแบ่งกันกินนะ เฮ้ย แต่ขอบอกเลยนะว่า ขนมแดงอันนี้มีพลังวิเศษ อะไรหรอคะ จะช่วย save ได้ save อะไรอ่ะ หนูไม่รู้จัก save save ก็เออ save ก็คือ แบบว่าหนูอยาก save ตรงไหนหนูต้องกระทืบเท้าตรงนั้นให้ครบห้าครั้ง นั่นแหละ กระโดดก็ได้ยังไม่ต้องจำเป็นต้องกระทืบเท้า นั่นแหละ พอหนูพอหนูโดนแม่ตีแม่ก็ตายอ่ะ หนูจะเริ่มใหม่ไปอยู่ตรงจุดที่หนูอยาก save อ่ะจริงดิ ถ้าอย่างนั้นก็ save ตรงนี้เลยไหม เพราะว่าไม่อยากปั่นรถจักรยานมานี่ เอ้ย กินก่อน ยังไม่ทัน ยังไม่ทันได้กินเลย เหรอ ต้องกินก่อนใช่ไหมถึงจะทำได้ ใช่ ให้แล้วกินพร้อมกันนะ ได้เลยพี่ ง่ำ ง่ำ เอาล่ะ พร้อมกันนะ ใช่ ได้ได้ได้ ไปแล้วนะ เอาตรงไหนดีอะหน้าร้านเลย โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรียบร้อย กินอิ่มแล้วล่ะ อุ้ย แต่ดูเหมือนว่าพวกเราจะต้องการน้ำด้วยอะ ใช่ ฉันก็เหมือนกัน เพราะว่าฉันเป็นคนกินน้ำเยอะ อืม ทำไมเสียงฉันเปลี่ยนอะ ทำไมเสียงฉันเหมือนผู้ชายจัง ก็ใช่อ่ะดิ ช่างมันเถอะ พอดีว่าเราอะง่วง ก็เลยเสียงเปลี่ยน เอาน้ำอะไรดีอะ ไม่รู้อะสิ เฮ้ย เอาน้ำปั๊บซี่ โค้กไม่ใช่เหรอสีแดงอย่างนี้ เออใช่ เอาไปสองขวดติด ไปไปไปนายถอยฉันหน่อยดิ เออได้ นี่ค่ะตัง ขอบคุณมากนะจ๊ะ ไว้โอกาสหน้าเชิญใหม่นะ ค่ะ หนูกินตรงนี้เนี่ยแหละ ขี้เกียจมากินข้างนอกแล้ว ยุงก็กัด ฮะ มันมียุงด้วยเหรอ มีสิ ดูนี่ เป็นตุ่มเลย อ๋อ อืม อร่อย อร่อย ซ่า ซ่าชะมัดเลย อืม กินขนมเสร็จแล้วก็ต้องต่อด้วยน้ำใช่ไหมล่ะ ใช่แล้วพี่ โอ้ย น้ำหนูหมดแล้ว แต่ก็รู้สึกอิ่มอยู่พอประมาณ อืม อิ่มแล้ว ฉันคิดว่าพวกเราควรกลับไปนอนดีกว่ามั้ง อืม อุ้ย <gasps> โอ้ my gosh ข้าวปั้น โห รู้สึกอยากกินชะมัดเลย โอ้ my god หนูอยากกินข้าวปั้นน่ะ มีหลายอันเลยอ่ะ พี่หนูกินข้าวปั้นได้ไหมอ่ะ เออ แต่พวกเราอิ่มแล้วนะ จะกินต่อทำไมอ่ะ นะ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  ไม่อย่างนั้นหนูจะแฉเรื่องที่พี่ฉี่ราดรถที่นอนแล้วก็ไปถ่ายรูปกับวัวตัวหนึ่ง เฮ้ย ซื้อก็ซื้อไปเถอะ โอ้ย เหนื่อยใจกับน้องตัวนี้จริงๆ อันนี้ค่ะ ตัง ขอบคุณมากนะจ๊ะ เย้ ได้กินข้าวปั้นสมใจแล้ว หืม มีไส้ด้วยไส้แซลมอนซาซิมิซูชิ โอ้ย ไม่ใช่ อืม ยำยำยำ อร่อยจุงเบย ยำยำยำ เอ๊ะ ทำไมไส้ ทำไมจู่ๆเราไม่ง่วงเลยอ่ะ ปกติมีแต่หนังท้องตึงหนังตาหย่อน อันนี้มันหนังท้องตึงหนังตาตึงนี่นะ เอ้ย เอาไงดีอ่ะ เราไม่ง่วงแล้วว่ะ หูตาสว่างเลย อย่าบอกนะว่าไส้ ไส้ของ ไส้ของข้าวปั้นมันเป็นไส้กาแฟ ไม่ใช่อ่ะ หนูก็เห็นมันเป็นไส้แซลมอน เอ้ย ไม่จริงนะ ดูเธอดิ เธอตาสว่างเลยอ่ะ เออ เอาไงดีอ่ะ ฉากจบที่สอง ตาสว่างจ้า ปิ้ง อุ้ย อุ้ย กลับมาอยู่ที่เดิมเลยอ่ะ ภารกิจของเราคือกินอิ่ม แล้วก็กลับบ้านให้เร็วก่อนที่ท้องฟ้าจะเริ่มเป็นสี สีอะไรอะ สีส้ม เออจริงด้วยว่ะ ทำไมเธอต้องกินเจ้าข้าวปั้นนั่น มันทำให้เธอดียังไง เฮ้เฮ้ มันก็หิวว่ะ เห็นใจกันหน่อยสินะ นะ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  โอ้ย แต่ว่า อุ้ย ทำไมเมืองมันมีแสงสว่างเยอะจังเลย ปกติซากุระไม่มีแบบนี้ไม่ใช่เหรอ ช่างมันเถอะ โห เราก็อยากกินข้าวปั้นน่ะ เราเป็นคนชอบข้าวปั้นด้วยอะ แล้วอีกอย่างพอเราเริ่มเกมใหม่ ความหิวของเราก็จะลดลง เอ้ยไม่ใช่เด็กความอิ่มของเราก็จะลดลง ใช่ เราต้องไปซื้อใหม่ ตังก็จะหมดแล้วเนี่ย รู้แล้ว หนูขอวาร์ปก่อนนะ มีที่วาร์ปด้วยเหรอ ใช่ ที่วาร์ปของหนูคือข้าวปั้นสีชมพู ฮะ มันช่วยอะไรได้อะ ถ้าหนูกินมันเข้าไปแล้วก็พูดจุดที่เราจะวาร์ป หนูก็จะวาร์ปไปจุดตรงนั้นได้ เฮ้ยพี่ขอหน่อยสิ ไม่ให้ มันใช้สำหรับตัวหนูเอง มันคือข้าวปั้นของฉัน อ้าว นั้นพี่จะแฉเรื่องน้องด้วยนะ คิดว่าจะแฉได้เหรอ ก่อนที่พี่จะแฉเรื่องหนู หนูแฉเรื่องพี่ก่อนแน่ๆ เออเออก็ได้ จะกินแล้วนะ จงวาไปที่ห้องพ่อกับแม่ หนึ่ง สอง สาม ปิ้ง อุ๊ย พ่อกับแม่ไม่เห็น ไม่น่า ไม่น่าหุยเสียงดังซะเลย แต่ได้ตังค์มาแล้วกลับบ้านดีกว่า ไม่ใช่กลับบ้านดิ ไปเซเว่นดีกว่า ไม่ใช่เซเว่นดิ มินิมาร์ทดีกว่า เฮ้ย พูดยังไงก็ผิดหมด แต่แถวนี้น่ากลัวจังเลยอะ เออ ลืมบอกไป แถวคลิปนี้มีห้าฉากจบนะคะ ห้าฉากจบ ห้าฉากจบ ข้ามถนน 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 นนนนนนน ข้ามถนน ข้ามถนน เออ ไปดีกว่า พี่หนูมาแล้ว อ้าว ทำไมไม่ใช้ข้าวปั้นว้ามาหาพี่ทีเดียวอะ โอ้ ขี้เกียจ หมาขี้เกียจ หนูได้ตังค์มาเยอะเลยนะ หนูจะซื้อให้หนำใจไปเลย ซื้อสองอันก็พอ เออ โอเค กินพร้อมกันนะ ง่ำ อืม อร่อย อุ๊ย แต่ฉันอยากเก็บฉากจบอะ เก็บฉาก เก็บฉากจบ เรานอนอิ่มสบายก่อนไหม เอิ่ม ก็ได้นะ ไป กลับบ้านดีกว่า เรายังมีเวลาวาร์ปอยู่ ไม่ต้องกินก็วาร์ปได้เหรอ ใช่ มันมีเวลาจำกัด ปิ้ง ไป ถอดรองเท้านอน ไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าชุดนอนเหรอ ไม่อะ นอนอย่างเงี้ยแหละ เพราะว่าชุดนอนมันก็เป็นชุดเก่ายังไม่ได้ซักเลย อันเนี้ยเป็นชุดใหม่ นอนดีกว่า เพ อะไรหรือ ไม่มานอนกับหนูอ่ะ เออ นอนก็ได้ ฉากตบ เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ฉากตด ฉากจบที่สาม หลับสบายวิว เอาล่ะ ได้เวลาเก็บฉากจบต่อไปแล้ว ถ้าสมมุติว่าเรากินขนมแดงเยอะมากๆอ่ะจะเป็นยังไง เออ ก็น่าสนใจดีอะนะ อืม เข้าเซเว่นที่ไรได้กลิ่นหอมตลอด อุ๊ย เบาเสียงหน่อย เบาขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย ชึบ ซื้อมาเยอะๆ ซื้อมาให้เยอะเยอะ เออ ดูซิมีกี่อัน อุ้ย เต็ม เต็มกระเป๋าแล้ว อ่ะ นายกินไป ขอบใจ แต่ว่าเราก็มีความอิ่มเป็นของตัวเอง อย่างเช่นเธอให้ฉันเยอะมากเกินไป ฉัน ฉันก็อิ่มตายพอดีอะดิ ดูดิตาฉันอยากนอนแล้วเนี่ย อืม ง่ำ เดี๋ยวฉันอาจจะเก็บฉากจบฉันกินเยอะๆ เอาไหม ก็ได้ พอเขาบอกว่าถ้าเราเก็บฉากจบเยอะอะ เราก็จะ จะอะไรเหรอ จะได้กิน เอ่อ ข้าว จะได้กิน เอ่อ อะไรนะ ขนมสิ ขนมแดง ไปทั้งชีวิต จริงเหรอ ถ้างั้นก็รีบกิน รีบกิน โอ้ย ยัดเข้าปากไม่ไหวแล้ว อืม อร่อย กินไปบางครั้งหน้าเธออาจจะแบบ อึก็ได้นะ ไม่จริง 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 ฉันจะกินต่อ อิ่มแล้ว เฮ้ย รู้สึกแปลกๆ โอ้ย ฉันรู้สึกแปลกๆมากเลยเมื่อกี้นี้อ่ะ ทำไมเหรอ รู้สึกเหมือนฉันอยู่บนสวรรค์ ทำไมอ่ะ เพราะว่าฉันอิ่ม อิ่ม อิ่มมากเลยเหรอ ใช่ อิ่มมากเลยอ่ะ อิ่มมาก โอ้ย เฮ้ย กลับบ้านแล้วอ่ะ เฮ้ย อย่าพึ่งดิ แถวนี้รถมันเยอะนะ หยุดก่อน โอ้ย ไม่สน ไม่สน ฉันจะไปข้างนอก อืม ฉากจบที่ ฉาฉากจบที่สี่ เอ่ม รถชนโมเดลปิวจนโมเดลไปนั่งคุกขี้ดินขี้ทรายอยู่ตรงหน้าร้านเซเว่นอีเลฟเว่นมินิมาร์ทไม่ใช่เหรอ อ๋อ มินิมาร์ท ฉันเป็นหมาป่าเดียวดายไม่เหมือนพวกแก อ่อนแอและอยู่กันเป็นฝูง เหงาเหงาชะมัด หยุด หยุด หยุดแอคท่าอะไรได้แล้ว เหลือฉากจบสุดท้ายแล้วนะ ฉากจบสุดท้ายเหรอ อะไรอ่ะ เรานอนแบบไม่ต้องกินไง เออใช่ ไป เรายังมีเวลาวาร์ปอยู่ จริงดิ หนึ่ง สอง ปิ้ง ไป ไปนอน โอ๊ยติด ไปนอนแบบไม่ต้องกินเลย ให้มันอดหิวตายอยู่นี่ ฉากจบสุดท้าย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  หิวจนตัวเป็นก้าง เฮ้ย เราเก็บฉากจบหมดแล้วนะ ทำไมมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เดี๋ยวมันก็จะมาแล้ว ทำไมอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมแถว ทำไมที่นี่ จู่ๆมันก็มีซาลาเปาสีแดงเยอะจังเลยเนี่ย ไส้สีแดง เฮ้ย ใช่ด้วยอ่ะ เอาคุณลุงคนนี้ขับรถชนซาลาเปาสีแดงเราไปแล้ว เฮ้ย อย่าบอกนะว่า พอเราเก็บฉากจบหมดปุ๊บ เราก็จะได้กินซาลาเปาทั้งชีวิต ใช่ เพราะฉะนั้นกินกันเลย ยังไม่กินตอนนี้ อ้าว แล้วจะกินตอนไหน กินตอนที่เราหิวเท่านั้นน่ะ เพราะเขาบอกว่าซาลาเปาจะมาโผล่ที่ตู้เย็นบ้านคุณ ทุก ทุกปีทุกวัน หรือตลอดไปเลยก็ได้ จนกว่าคุณจะกินเบื่อแล้วก็ยกเลิก หรอ โห เยอะจริงๆเลย เดี๋ยวมันโผล่มาจากไหนเยอะแยะเนี่ย แต่พี่ขามันจะเช้าแล้วนะคะ เออจริงด้วยวะสำหรับละครเรื่องนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้เลยนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ใครอยากให้สอนทำอะไรหรือใครอยากให้ทำคลิปเรื่องอะไรก็ขอมาได้เลยค่ะ หรืออันนี้ก็จะเป็นแบบพิเศษหน่อยก็คือใครอยากให้วาดรูป โอ ซี หรือตัวละครของใครก็ขอมาได้ค่ะ เดี๋ยวจะวาดให้แบบสวยๆเลย แต่ส่วนใหญ่จะไม่มีเวลาวาดหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ กินอิ่มแล้ว กินอิ่มแล้ว วันนี้ฉันอิ่มสบายแล้ว เอ๊ะ เดี๋ยวนะ น้าเหมียวเขานั่งอยู่บนอะไรกันอยู่เนี่ย หึ น้าเหมียวนั่งอยู่บนเก้าอี้ล่องหนเหรอ?